เรียนยังไงให้ได้ A ทั้งทที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแบ่งเวลายังไงให้ได้ A เราก็เป็นคนหนึ่งที่ตารางเวลาแน่นมาก เรียนปอตรีควบกับปอโทไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็ช่วยงานมหาลัยไปด้วย แล้วแบ่งเวลายังไง ก็จะใช้ Google Calendar เป็นตัวช่วย จะดีทุกอย่างเลยเว้ยว่างานเวลาอะไรอะเรามีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้างั้นอะเราก็จะลืมแล้วก็มีเวลาหลายอย่างให้ทำช่วย list ทุกอย่างลงไปในนั้นว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เรามีสอบวันไหน แต่ละวันมีตารางนัดมีอะไรต้องทำมั่ง แล้วเวลาเคลียร์งานที่มหาลัยอะเราก็จะดูว่าเอ้ยช่วงไหนว่าง ตารางว่างเราก็จะอ๋อเวลาเนี้ยเราสามารถไปเคลียร์งานได้ แล้วแบ่งเวลาว่า เอ้ยถ้าเราทำอะถึงอาทิตย์เนี่ยเราสามารถแบ่งเวลาวันละสองชั่วโมงทำสองวันได้ไหมถึงทำให้เสร็จแบบทำตอนกลางคืนนะแบบนี้ก็จะแทบไม่ได้นอน แต่ว่าก็ใช้เวลาที่ว่างอะก็ปั่นงานเอา สมมุติตอนช่วงสอบอะเราก็ดูว่า เอ้ยอาทิตย์เนี้ยก่อนสอบอะเรามีอะไรต้องทำมั่ง แล้วเราสามารถแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือสอบได้ตอนไหนมั่ง ก็ดูว่า เอ้ยเนื้อหาที่เราต้องอ่านอะเยอะแค่ไหน แล้วมันสามารถไปฟิตกับช่วงเวลาไหนได้บ้าง แล้วเราต้องเตรียมตัววิชานั้นกี่เราจะอ่านจบ ว่าเราเข้าใจวิชานั้นมากหรือเข้าใจวิชานั้นน้อย ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้ เพื่อนใช้เทคนิคไหนก็สามารถมาแชร์กันได้